สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ อ่ะ คลิปนี้ก็จะพาเจ้าซุปเปอร์เกรซไปเดินระบบไฟครับ ระบบสายไฟ อยู่ที่ร้านไดนาโมครับ เดี๋ยวจะเอาไปจอดไว้เลยนะครับ กระจกนี่ตอนแรกว่าจะมาใส่ให้บ่ายวันนี้ ไอ้ช่างกระจกบอกว่า กระจกมาถึงแล้ว แต่ว่ายังไม่มา แต่ว่ายังมาส่งไม่ถึงร้านครับ อยู่ที่บุรีรัมย์อยู่ ก็ยังไงก็เดี๋ยวให้เขาไปใส่อยู่ที่ร้านเออร้านร้านใดเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะเอาไปจอดไว้อยู่ร้านใดพรุ่งนี้ให้เขาเดินระบบสายไฟให้ อ่ะ เดี๋ยวลองติดเครื่องดูหน่อยสิ ติดไหม อะไร เออ มันอยู่ไหนล่ะ มันนอนอยู่ไหน เขาเรียกดูสิ ตัดติดบนนอกนี่ ไหนลองดูหน่อยสิครับ เสียบสวิตช์ก่อน ว้า ติดเสเลย ว้าติดเสเลยครับเออไม่ต้องเร่งเครื่องเลยอ่ะ ซื้อกระดูกงูมาเรียบร้อยแล้ว ซื้อกระดูกงูมาหนึ่งอ่าหนึ่งม้วนเลยครับ ม้วนใหญ่ๆเลย พอดีช่างเขาไม่มีกระดูกงูครับ ผมก็เลยซื้อไป กระดูกงูกระดูก เอ๊ะกระดูกงูหรือกระดูกหมาหรือกระดูกแมววะเขาเรียกอะไร <laughs> ลาว่าไปดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ้งให้ก้อนเบิ้งให้ก้อน ลงมานี่ก่อน ลงมาดูให้ก่อนเวลาเลี้ยวมันจะชนอะไรไหมอ่ะถือก่อน ให้เสียงภาษาไทยโดยคุยครับเอ้ยน้ำมันไปถึงแต่น้อน้ำมันดิ
รอลมก่อนค่ะ ลมยังไม่เต็มค่ะ
ลองหางวะ
ติดข้างเดียว ข้างนี้ไม่ติด เลย เลย เลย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 ยาว พอดีเป๊ะ ตีโค้งได้พอดีเป๊ะ สวยงามมากค่ะ
ไปเดี๋ยวพาเดินทางครับ ไปด้านใด เข้าเกียร์สองเลย โอ้ โอ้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  รถใหญ่ครับ ขับยากนิดหน่อย เออ เออ เดินทางมาถึงแล้วครับ ร้านนี้เป็นขาประจำเลยครับขาประจำของผมเอง เดี๋ยวเอารถกระบะออกก่อน เลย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  กูต่อยไปพูดเลย ฮะ
ค่อยเอา
ฮะ
แล้วหัวอย่างไม่ดีด้วยครับ
ถอยออกไปก่อน มันยาว เลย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  เลี้ยวหักพ้นไหมนี่ ไม่น่าพ้นนะนี่ เดี๋ยวผมตั้งกล้องไว้นี่ก่อน ปึ๊บ ตรงนี้ดีกว่าปะ
บอบอพอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
เอา เอาอีเมลครับ
โอ้ พอดีเลยวะ เดี๋ยวบอกช่างก่อน เออนั่นล่ะ
ไฟไฟมุมเดียวตัว
ฮะ ไปข้างนะนั่นอยู่ตัวนั้น อยู่ในเก๋งอ่ะ นั่นขามันน่ะ นั่นแหละขามัน นี่ ต้นนี้มันใส่ให้แล้วนี่ มันนี่ เออ ตัวนี้ลงล่าง แมน มันนั่นล่ะ
งามงาม
ฮะ
ไปอยู่
งามปะ
งาม เท่าไรล่ะเฮ็ดสี
ฮะ
เท่าบาทล่ะเฮ็ด
โอ้หมดหลายอยู่ เฉพาะสีก็ หมื่นกว่าบาทแล้วนี่
สีเนี่ย
เออเฉพาะสีตัวนี้นะ สีตัวเนี้ย บดประมาณห้าหมื่นละ
นี่ผมก็นี่เนาะครับ
อันนี้นี่นี่ขึ้นนี่นี่เห็นบ่นี่
เนาะ
นี่นี่นี่เออนี่นี่
มามันนี่
ที่เขาเฮ็ดไว้ให้นี่ ตัวนี้มันจะพ่วงไปใส่ มันพ่วงข้างเดียวบ่หรือสองข้าง
สองครับ
สองเลยบ่
แม่น
ลงไปนี่ไปนี่
ถ้าถ้าแม่เฮาถ้าแม่พอจะพ่วงพ่วงข้างเดียวก็ได้
ฮะ
แต่ถ้าแม่พ่วงถ้าแม่พ่วงแต่แต่ขางนี่ขางเดียวขางนั้นมันก็ต้องเดินไปอีกจังซี่นะ
เอาเอาเอาสองข้างเลยเนาะเพราะว่าก็เฮ็ดไว้ให้เลยนี่
แม่นครับแม่น แม่นครับเพราะว่าเขาเฮ็ดอันนี้มาให้แล้ว
เสียบ กระดูกงูไว้ไปนี่เลย ครับ ต้นนั้นน่ะหน่อยเด้อเสียงออดถอยไหม นั่นมันอยู่ในในเบาะนั่นแหละ
ครับ
ต่อได้อยู่เนาะ อ่ามันอยู่ในเบาะตอนนั้นมันมาเป็นสายชุดมันเลย
หัวแกมา
เขาเขาถอดออกไหมตอนเขาเลื่อนนี่ออก
ครับ เราเก็บไว้ก่อน
น่าจะสายมันนี่แหละอยู่ข้างหลังนี่แหละแม่นบ่
ครับ
แม่นชุดสายมันบ่นี่อยู่ข้างหลังนี่
แม่นครับ
ห้อยอยู่นี่เนาะ
แม่น
แม่นอยู่เนาะ
แต่แต่สายสายเดิมมันก็ถึงประมาณนั้นบ่
ไหน
หรือว่ามันยาวมาฮอดนี่เลย
บ่มันอยู่แค่นั้นเดิมมันถ่ายมันอยู่นี่ดิถ่ายมันอยู่หันแหละไฟถ่ายมันน่ะ
ดูอยู่แค่ ครับเราเราก็เดินมามานี่
แม่นเฮาก็ต้องเดินมานี่ คนนี้เขาบ่ได้เจาะรูไว้ให้วะ
เดินเดินผ่านมันไม่
ฮะ บ่ได้เจาะรูให้เลยนะ
ครับเขาบ่ได้จอ
เดินเดินไว้ก่อนก็ได้ไม่ยากหรอกอันนี้เดี๋ยวผมเอาไปเจาะ ไปเจาะรัดสาย
แล้วจอเอาเนาะ
เออ
ครับ
เดินให้แต่ได้เป็นแนวมันนั่นแหละ แต่พ่วง ข้างๆนี่เขาเจาะให้อยู่เด้อ
ครับ
เนี่ย ข้างๆเขาเจาะเจาะนี่นี่เขาเจาะไว้รัดสายนี่เนี่ยเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยอย่างเงี้ย
ครับ
อ่าเขาเจาะไว้ให้อยู่
ครับครับ
น่าจะได้มาใส่กระจกอยู่นี่แหละ นี่ครับ เดี๋ยวดับเครื่องก่อน เครื่องก่อนนะครับ อึ๊บ โอ้โหลมรั่วอึ๊บ ไฟหน้าปัดมันบ่ติดไหม เช็คให้ได้บ่ ไฟหน้าปัด เช็คได้อยู่เนาะ เช็คหมดเลยนี่ไฟน้องไฟหน้านี่ แต่ไฟหน้าติดอยู่ ฮะ ไฟเลี้ยวติดอยู่ข้างนี้แต่ฝั่งนู้นบ่ติดว่ะ มันติดอยู่นี่ไฟเลี้ยวอะ ไหลเบิ่งเลย เอากุญแจไว้บ่ อ่ะ
ยกเขาไปมาใส่
เขาว่ามาหอดบุรีรัมย์แล้ว นาซิมามืออื่นนี่แหละมาใส่อยู่นี่ละเบิ่งส่งแล้ว กระจกนี่ เหลืออีกหลายอย่างเลย เหลืออีกอันนี้เอ่อแผ่น บังฝุ่นปูนี่ครับ ต้องไปซื้อบังฝุ่นมาแล้วก็เจาะ แล้วก็เหลือเช็ค พาวโบกี้ โอ้ แค่นี้แหละครับ เช็คพาวโบกี้แล้วก็น่าจะผมน่าจะล้างหม้อน้ำด้วย ถอดเอาหม้อน้ำไปล้างครับ ให้มันโล่งๆหน่อย อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้รอชมกัน พรุ่งนี้รอชมคลิปกันนะครับ ว่าจะได้ใส่กระจกหรือไม่ได้ใส่ครับ ช่างนี่ดูเหมือนจะ ตอนแรกว่ามาถึงว่านัดกันมาใส่วันนี้แต่ว่าโทรไปอีกทีว่ากระจกอยู่ที่บุรีรัมย์ เขามาส่งยังไม่ถึงครับก็พรุ่งนี้ก็รอชมแล้วกัน ว่าจะได้มาใส่ไหม โอเคลาทุกท่านเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม